ประจำตัวไม่มีมานานแล้วอุ๊ยไม่มีแต่ละแล้วก็ทำ
สำหรับเรื่องนี้นะคะนายชาญชัยกุลพงศ์หรือว่าเฮียเคียงประธานอสมชุมชนนรสิงห์และเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่ในชมรมคนไทยไม่ทิ้งกันได้ไปพบเจอกับลุงบุญมีสิทโธนะคะซึ่งเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดแต่มาทำงานก่อสร้างที่สมุทรสาครโดยเฮียเคียงได้ไปพบเจอลุงบุญมีแถวชุมชนเกาะสมุทรซึ่งดูแล้วลุงคนนี้ก็น่าจะมีความลำบากเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะจากนั้นเฮียเคียงก็ได้สอบถามนะคะว่ามีเรื่องอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือหรือไม่ซึ่งก็ได้มีการสอบถามจนทราบนะคะว่าลุงบุญมีบัตรประชาชนหมดอายุมาแล้วสามสิบกว่าปีจากนั้นเฮียเคียงก็ได้พาลุงบุญมีไปที่อำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งทางอำเภอก็ได้เปิดให้คนที่ตกหล่นยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนสามารถเข้าไปทำได้ซึ่งเฮียเคียงก็ได้พาลุงบุญมีไปค่ะโดยทางด้านปลัดอำเภอเมืองสมุทรสาครก็ได้มีการสอบถามพูดคุยกับคุณลุงบุญมีนะคะจนได้ทราบข้อมูลของครอบครัวนอกจากนี้ในส่วนของความลำบากของลุงบุญมีคือดวงตาของลุงมองไม่เห็นหนึ่งข้างซึ่งจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อให้เข้าถึงการทำหลักประกันสุขภาพโดยการต่อบัตรประชาชนของลุงนั้นปลัดอำเภอค่ะสามารถรองรับให้เลยโดยให้เฮียเคียงซึ่งเป็นประธานอสมชุมชนนรสิงห์เป็นผู้รับรองอีกคนหนึ่งจึงทำให้ลุงบุญมีนะคะได้มีบัตรประชาชนแล้วในวันนี้และต่อไปทางด้านเฮียเคียงนะคะจะทำเรื่องนำลุงบุญมีเข้าทะเบียนบ้านเฮียเคียงที่ตำบลมหาชัยเพื่อที่จะให้ลุงบุญมีไปขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปตรวจพิสูจน์ดวงตาถ้าหากคุณลุงบุญมีมองไม่เห็นข้างหนึ่งจริงก็จะได้รับเบี้ยคนพิการด้วยรวมถึงทุกสิทธิ์ที่ลุงบุญมีจะต้องได้รับซึ่งตัวเฮียเคียงเองนะคะก็เป็นบุคคลที่ได้ช่วยเหลือคนที่ไม่เคยมีบัตรประชาชนมาแล้วหลายรายเมื่อถามเฮียเคียงว่าทำไมถึงทำก็ได้คำตอบนะคะว่าบางทีก็ทนเห็นคนเดือดร้อนไม่ได้พวกเขาเป็นคนไทยแท้ๆแต่ไม่มีบัตรประชาชนได้อย่างไรเราคนไทยต้องไม่ทิ้งกัน
วันนี้ตั้งใจว่าจะไปขอใบรับรองเพื่อจะมาตรวจสอบสายตาแกกับโรงพยาบาล ไม่คาดฝันว่าปลัดท่านจะใจดี แล้วก็ทำให้เดี๋ยวนั้นเลย ผมน้ำตาไหลกับเขาไปด้วย แต่นี่พอลุงนี่เข้าไปปั๊บเปิดคอมก็เจอ มีลูกกี่คนมีเมียเก่าชื่ออะไรรู้หมดเลย ก็นี่แหละแกก็เลย
ก็ ก็ถือว่าเรื่องเคสนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนเคสก่อนๆที่ผ่านมา
ครับโอเคก่อนๆนี่ยาก
อืม
แต่เคสนี้ผมก็คิดว่ายังไงแล้วแกก็ต้องจะต้องกลับไปทำที่บ้านนู่นแหละถ้าทางนี้ไม่รับรองนะ
อืม
แต่เคสนี้ต้องขอขอบคุณปลัดอำเภอแล้วก็ ขอขอบคุณที่เรียกว่า คนแนะนำ แนะนำให้เราก็ไปหาปลัดนี่สิปลัดนู่นสิ
อืม
ครับขอบคุณมากจริงๆ
เมื่อถามลุงบุญมีนะคะว่าสมัยเมื่อช่วงที่บัตรประชาชนหมดอายุทำไมถึงไม่ไปต่อบัตรซึ่งลุงบอกว่าตอนนั้นจะต่อบัตรประชาชนก็ต้องเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาของลุงซึ่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งลุงยากจนไม่มีเงินใช้เป็นค่าเดินทางลุงก็เลยปล่อยให้บัตรหมดอายุมาจนถึงตอนนี้โดยลุงบุญมีนะคะอยากขอบคุณเฮียเคียงที่ได้ช่วยเหลือตนรวมถึงปลัดอำเภอเมืองสมุทรสาครด้วยต่อไปนี้ชีวิตของตนก็จะดีขึ้นมีบัตรประชาชนสามารถนำไปใช้แล้วก็ขอสิทธิ์ต่างๆได้เหมือนคนอื่นแล้วค่ะ
ถึง
มันก็ต้องค่ารถค่าลาค่านู่นค่านี่
อ๋ออยู่ที่จังต่างจังหวัด
ต้องขึ้นไปต่างจังหวัดไปทำที่โน่นครับ
เออมันดูจากต่างจังหวัดเลย
ที่จริงทำที่นี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่แต่แต่แต่ก่อนมันทำไม่ได้วันนี้ลุงก็เลยไม่ได้ติดต่อ
มันต้องทำที่
ตั้งแต่ปีไหนสี่
เออมันหลายปีมาแล้วอ่ะ
กี่ปีประมาณ
วันนี้ลุงก็ไม่ได้ติดต่อ
ก็ สามสิบกว่าปีใช่ไหม
เออครับ
ที่ไม่มีบัตรมา